ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ป่าช้ารถหลอนสุดๆก่อนที่ผมจะเสนอเรื่องราวที่ผมได้เห็นมากับตาอันแสนขนพองสยองเกล้าในครั้งนั้น ผมคงจะต้องออกตัวก่อนนะครับว่า เรื่องที่ผมได้ประสบมานี้เป็นเรื่องจริง ที่บางท่านอาจจะคิดว่ามันดูเหลือเชื่อ ซึ่งบางท่านอาจจะไม่เชื่อหาว่าผมโกหก แต่สำหรับตัวผมเองแล้วผมคิดว่า ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามที เพราะว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยหากไม่ได้เจอกับตัวเองอย่างที่ผมเจอ มันก็ยากที่จะทำให้เชื่อได้เหมือนกัน พูดไปพูดมาก็ชักจะกวนคนจนผมเองก็เริ่มจะงงในตัวเอง เอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องกันซะเลยดีกว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่บริเวณป่าช้ารถแห่งหนึ่งในเขตจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อราว สี่ห้า ปีก่อน สมัยที่ผมยังทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่ง ในย่านอุตสาหกรรมแถบนั้น เรื่องมันเกิดขึ้นเนื่องจากวันหนึ่ง ได้เกิดอุบัติเหตุ รถรับส่งคนงานของโรงงานใกล้เคียงกับที่ผมทำงานอยู่ ได้เกิดอุบัติเหตุชนประสานงากับรถบรรทุก เป็นเหตุให้มีผู้คนได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และก็หนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนั้น ก็มีแฟนของเพื่อนของผมรวมอยู่ด้วย ในช่วงระหว่างที่กำลังดำเนินการทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับการเรียกร้องค่าเสียหายต่างๆอยู่นั้น เพื่อนผมจะชักชวนให้ผมไปเป็นเพื่อนมันที่สถานีตำรวจอยู่เสมอๆและทุกครั้งที่เราไปเป็นเพื่อนก็มักจะชักชวนให้ผมไปดูสภาพรถที่ถูกชนจนยับเยิน ซึ่งถูกตำรวจนำไปจอดเอาไว้ที่บริเวณป่าช้ารถ ห่างจากโรงพักประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร เพื่อระลึกถึงแฟนของมันที่ตายจากไป พอไปเห็นทีไร เพื่อนของผมมันก็น้ำตานองหน้าทุกที แต่มันก็ยังขยันไป ถึงแม้ว่าบางครั้งเป็นช่วงเวลาที่เริ่มดึกแล้ว แต่มันก็ยังอยากจะไปแล้วก็ผมเองก็ขัดมันไม่ได้สักทีเหมือนกัน มีอยู่คืนหนึ่ง คืนนั้นผมกับเพื่อนดื่มเบียร์กันเข้าไปคนละหลายขวด พอเริ่มมีอาการเมาเล็กน้อย เพื่อนผมก็เริ่มคร่ำครวญถึงแฟนสาว ที่ตายจากไปด้วยความรักอาลัย กระทั่งพอได้ที่ มันก็ชวนกึ่งบังคับให้ผมพามันไปที่บริเวณป่าช้ารถ เพราะว่ามันมีความเชื่อว่า วิญญาณของแฟนสาวของมันยังคงติดอยู่ในรถคันนั้น วิญญาณยังคงไปไหนไม่ได้ จนกว่าเรื่องราวจะจบลงและทำการฌาปนกิจศพเธอเสียก่อน เนื่องจากว่าทางญาติของผู้ตาย เก็บศพไว้ยังไม่เผาจนกว่าจะได้ค่าเสียหายเรียบร้อยแล้ว เพื่อนของผมมันบอกว่ามันเชื่อว่าต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าแฟนของมันมาเข้าฝันบอก และการที่มันมักจะไปที่ป่าช้ารถ ก็เพื่อเป็นการพิสูจน์รักแท้ให้วิญญาณแฟนของมันได้รับรู้ถึงความรักอันบริสุทธิ์นั่นเอง ผมฟังเพื่อนมันพูดพร่ำทั้งที่ตัวเองก็เริ่มที่จะหนักๆหัวเพราะว่าฤทธิ์เบียร์ แต่ขณะนั้นก็คิดแต่เพียงว่าสงสารเพื่อน ซึ่งกำลังอยู่ในภาวะที่โศกเศร้าเสียใจ มันจะพูดจะว่าอะไรก็พยายามเอออห่อหมกไปกับมันด้วย เพื่อให้มันได้มีโอกาสระบายความทุกโศกให้บรรเทาเบาบางลงบ้าง รวมถึงได้ตกปากรับคำว่าจะไปยังป่าช้ารถกับมันด้วย ทั้งที่เวลาขณะนั้นป่าเข้าไปเกือบตีหนึ่งแล้ว เราสองคนเดินทางด้วยรถเครื่องคู่ชีพ ไปถึงบริเวณป่าช้ารถกลางดึกสงัด บรรยากาศในขณะนั้นมันเวิ้งว้างวังเวงอย่างไรบอกไม่ถูก เพื่อนผมไปยืนทอดอาลัยตายอยากอยู่ตรงจุดที่สามารถเห็นซากรถคันที่พาแฟนมันไปตายถนัดที่สุด แล้วมันก็เริ่มฟูมฟายคร่ำครวญ ด้วยความเสียใจบวกกับความเมา ส่วนผมได้ออกเดินเลี่ยงไปดูสภาพรถคันอื่นๆที่จอดอยู่ในบริเวณป่าช้ารถแห่งนั้น เพื่อให้เพื่อน มันได้อินไปกับอารมณ์ของมันได้อย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องมีผมเป็นก้างขวางคอ รถทุกคันที่จอดอยู่ในบริเวณสถานที่แห่งนั้น ล้วนแล้วแต่อยู่ในสภาพที่พังยับเยินแทบไม่มีชิ้นดี แต่ละคันก็แสดงให้เห็นถึงการผ่านอุบัติเหตุขนาดหนักมาแล้วทั้งนั้น แล้วก็หนึ่งในจำนวนนับร้อยๆคันที่จอดอยู่ในบริเวณนั้น ผมก็ได้สะดุดตากับรถเก๋งยี่ห้อหรูคันหนึ่ง สีแดงเพลิง สภาพของรถตรงส่วนหน้ายับย่นเข้ามาเกือบครึ่งคัน แสดงให้เห็นว่าคงจะผ่านการชนประสานงามาอย่างแรง พวงมาลัยรถถอยร่นเข้ามาเกือบจะชิดเบาะที่นั่งคนขับ แล้วก็ตรงระหว่างพวงมาลัยกับเบาะที่นั่งคนขับนี่เอง ที่ผม ได้เห็นกับภาพภาพหนึ่ง ที่ทำให้ผมแทบจะพังงะ หงายล้มตึงไปทั้งยืน ผมหน้าซีดตัวสั่นและขนลุกเกลียว ผมเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง กำลังนั่งอยู่ตรงเบาะคนขับของรถเก๋งคันนั้น ร่างของเธอ อาบโชกไปด้วยเลือดสีแดงฉาน ใบหน้าที่อาบไปด้วยเลือดพิงอยู่กับกระจกหน้าต่างด้านข้าง ผมเห็นภาพนั้นชัดเจน เพราะว่ากระจกหน้าของรถแตกละเอียดและหลุดออกมาจากโครงจนไม่มีเหลือ ทำให้ผมเห็นภาพของเธอชัดเจน โดยที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้น และมั่นใจได้เต็มร้อยเลยว่าเธอคนนั้น ไม่มีทางจะเป็นอย่างอื่นไปได้ นอกจากผีหรือวิญญาณของสาวผู้ตายคาที่อยู่ในรถเก๋งยี่ห้อหรูคันนั้นนั่นเอง ผมแหกปากร้องเรียกเพื่อนพร้อมกับโกยอ้าวมายังที่จอดรถเครื่อง พอเพื่อนมาถึง เราก็รีบเผ่นออกจากที่นั่น โดยต่างฝ่ายต่างไม่มีปริปากอะไรออกมาเลยแม้แต่คำเดียว จนกระทั่งเรามาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ซึ่งยังเปิดบริการอยู่ แล้วก็มีแสงไฟสว่างไสว ผมกับเพื่อนถึงได้คุยกันเป็นครั้งแรก และผมก็เพิ่งได้ยินจากปากของเพื่อนว่า มันก็เห็นแบบเดียวกันกับที่ผมเห็น เพราะว่าตอนนั้น เพื่อนผมมันได้เดินตามมาหาผม แต่ยังมาไม่ถึงตรงจุดที่ผมยืน มันก็ได้เห็นสาวคนนั้น และได้ยินเสียงร้องของผมถึงได้วิ่งเผ่นอ้าวออกมาแทบไม่ทัน นับจากนั้นมา ผมเชื่อสนิทเลยครับว่า ผีตายโหงนั้น มันช่างแรงซะจริงๆก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะไปสรรหาเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ